สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จินมาแล้วนะคะ วันนี้จินจะมาพูดในหัวข้อที่ว่า มหัศจรรย์พลังรัก ช่วยเยียวยาสุขภาพ เราลองมาฟังดูว่า พลังรักนี้เยียวยาสุขภาพเราได้ยังไงนะคะ เขาบอกว่าความรักเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ทำให้คนเราสามารถทำทุกอย่าง เพื่อจะได้เห็นรอยยิ้มที่มีความสุขของคนอีกคนหนึ่ง แต่ความมหัศจรรย์ของความรัก ยังมีอะไรที่ซับซ้อนอีกมาก รวมทั้งเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับสุขภาพด้วยนะ งงละสิว่าความรักจะช่วยรักษาสุขภาพได้อย่างไร ถ้าอยากรู้ก็ตามมาหาความมหัศจรรย์พร้อมๆกันเลยนะคะ เขาบอกว่า ช่วยลดความเครียดนะคะ ความรักช่วยลดความเครียดได้จริงหรือนี่ คำตอบก็คือเป็นเรื่องจริงนะคะ <coughs> ขอโทษนะคะ เพราะเมื่อมนุษย์เรามีความผูกพันอย่างใกล้ชิดกับใครสักคน ต่อมใต้สมองจะหลั่งฮอร์โมน นะคะ ที่เขาเรียกว่า เอ่อ ฮอร์โมนดีนะคะ ไฮโดรอีฟีแอนโดสเตอโรนนะคะ หรือ ที่เขาเรียกสั้นๆย่อๆว่า ดี เอช อี เอ นะคะ ออกมา และฮอร์โมนเนี้ยเองที่จะช่วยปราบความเครียดให้อยู่หมัด นอกจากนี้หากคุณ หรือหากคนรักคอยดูแลเอาใจใส่ จะเอาอกเอาใจอีกฝ่ายเป็นอย่างดี จะช่วยให้คุณรับมือกับสิ่งที่มากระตุ้นให้เกิดความเครียดได้ดีกว่าเดิมด้วย นะคะ สอง ต้านมะเร็ง อ่า <coughs> ก็บอกว่าข่าวดีสำหรับคนมีความรัก เพราะงานวิจัยหลายแห่งบอกให้ บอกให้ว่าคนมีความรักทั้งหลายรู้ว่าพวกคุณมีอัตราเสี่ยงต่อโรคมะเร็งน้อยกว่าคนโสด นอกจากนี้คนมีคู่ยังมีแนวโน้มที่จะต่อสู้กับโรคร้ายได้ดีกว่าคนโสดเสียด้วย สนับสนุนเรื่องนี้ นะคะ โดยงานวิจัยเนี่ยจากมหาวิทยาลัยไอโอไอโอวาประเทศสหรัฐอเมริกาที่ระบุว่าผู้ป่วยมะเร็งรังไข่ที่ได้ กำลังใจที่ดีจากคนรักนั้น ร่างกายจะสามารถผลิตเม็ดเลือดขาวออกมาสู่ ออกมาสู้กับมะเร็งได้อย่างไม่น่าเชื่อ และยังมีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นอีกด้วยนะคะ <coughs> ขอโทษนะคะ ต่อมา บรรเทาความเจ็บปวด อ่า บรรเทายังไง เขาบอกว่ารักแท้นี่แหละที่เป็นยาแก้ปวดขนาดเอกเลยทีเดียว เพราะมีงานวิจัยที่บ่งชี้ว่าคู่แต่งงานที่มีความสุขในชีวิตรักเนี่ยนะคะ มักจะไม่ค่อยประสบปัญหาอาการ ปวดมากเท่าไหร่ นั่นเป็นเพราะความรักจะไปสร้างปฏิกิริยาตอบสนองต่อสมอง ส่วน ควบคุมความปวด และความรู้สึกปลอดภัยของมนุษย์นะคะ ทำให้คนนั้นรู้สึกอุ่นใจมากขึ้น ส่งผลให้สมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับความปวด ความเครียดก็ทำงานลดลงไปด้วยนะคะ ต่อมาเขาบอกว่า เลือดไหลเวียนไปทั่วร่างกายได้ดีขึ้น เวลาที่เราเจอคนที่มีเสน่ห์ดึงดูด หรือคนที่เราชอบแล้ว หัวใจจะเต้นตึกตักตึกตัก และยิ่งอยากเดินเข้าไปพูดคุยกับเขา นั่นเป็นเพราะสมองของคุณ ส่งสัญญาณไปที่หัวใจ ทำให้หัวใจเต้นเร็วและแรงขึ้น เมื่อหัวใจเต้นเร็วและแรงขึ้น ก็จะทำให้เลือดเลือดเนี่ยนะถูกสูบฉีดไปทั่วอวัยวะต่างๆในร่างกายได้มากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าแปลกใจที่ใครบางคนจะหน้าแดง เพราะความเขินอายเมื่อได้คุยกับคนที่แอบชอบนะ อะไรประมาณนั้นนะคะ ต่อมาเขาบอกว่า อายุยืนยาวขึ้นนะคะ เขาบอกว่างานวิจัย หลายชิ้นในต่างประเทศบอกให้รู้ว่าคู่แต่งงานจะมีชีวิตที่ยืนยาวกว่าคนโสด นั่นเพราะว่าเขาไม่รู้สึกถึงความโดดเดี่ยวอ้างว้าง ที่ทำให้จิตใจหดหู่ ซึมเศร้า เหงาหงอย อันเป็นสาเหตุของโรคหลายโรคที่จะตามมา นอกจากนี้ยังพบด้วยว่าคู่แต่งงานมีสถิติการเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล น้อยกว่าคนที่อยู่คนเดียวด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งนักวิจัยก็ สันนิษฐานว่าอาจเป็นเพราะคู่แต่งงานที่มีความสัมพันธ์ที่ดี จะคอยพูดปรับทุกข์และช่วยเหลือกันและกันตลอดเวลา ทำให้พวกเขาเนี่ยลดการใช้ยาหรือลดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อดับความทุกข์ได้ด้วยนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะที่จินเอามาอ่านให้ฟังนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองฟังแล้วก็ ถ้า มีความรู้สึกว่า เออ ใช่นะคะในส่วนที่จินบอกมานี้นะคะ ก็จะ ทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อมันจริงเนาะอย่างที่เขาพูดกันมานะคะยังไงแล้วคลิปนี้ จินก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้จินด้วยนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ